รลิง ป่าเขาหลวงจะถูกบุกรุกจากพวกล่าสมบัติ ป่าจะย่อยยับเพราะความโลภของมนุษย์ ผมจะขัดขวางทุกคนที่คิดจะตามหาเมืองตามพรลิง ถึงจะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม
ชื่อเลโอนาร์โดซุนโดนะครับ ชื่อเล่นชื่อเลโอครับ แล้วผมในเรื่องนี้รับบทเป็นตัวชื่อดีมครับ
มอนนะครับบทเป็นเอิร์ธครับ
กิติพลนะครับ รับบทเป็นขุนเขาครับ
สวัสดีครับ องศาธีทัศน์นะครับ รับบทเป็นศิวัตรครับ
สวัสดีครับทาคิอ่องละออครับ รับบทเป็นทารา
สวัสดีครับ ผมชื่อแพทแชดวิกครับ รับบทเป็นก่อการครับ
ครับครับ สวัสดีครับ ผมตีกิติภูมิครับ รับบทเป็นปั้นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ติตาชยานิดนะคะ รับบทเป็นไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ มินน่าแก้วทิพย์นะคะ รับบทเป็นลูกหวานค่ะ
นี่เห็นไหมคะ ทุกคนรวมกันในหนึ่งเรื่องนี้นะคะ รักสาปสูญค่ะ เป็นเหมือนรักที่มันสาบสูญนั่นเลยค่ะ ตามชื่อเรื่องเลย คือรักมันมาเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วไอเดียสมมุตินะคะ สมมุติแล้วมันหายไปไหนไม่รู้ แล้วมีบางอย่างที่ต้องตามหา แล้วมาเจอกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เลยตามหากัน เดี๋ยวจะเจอกันหน้าจอตอนตุลาคมนี้แน่นอนค่ะนะคะ อาณาจักรโบราณเออคือตอนเด็กๆ ชอบดูเรื่องราวอดีตตัวเองว่าตัวเองเป็นคนนครศรีแล้วประวัติเมืองตัวเองเป็นยังไง แล้วมันมีชื่อว่าตาพอละลิง เราก็เลยตามหา ก็เลยเอาอาณาจักรที่เราตามหาตอนนั้นนะคะมาเป็นต้นเรื่องแล้วก็พล็อตเรื่องให้น้องๆเดินตามเส้นเรื่อง แล้วมาเจอกันตรงนี้ค่ะ เมืองเก่าอ่ะ ต้นโพนี้ไม่รู้กี่พันปีมาแล้วอะค่ะ ใครจะคิดว่ามายืนสัมภาษณ์อยู่ที่บ้านที่ตัวเองเกิด จังหวัดที่ตัวเองเกิด แต่อยู่ท่ามกลางน้องๆ ที่ตัวเองพยายามปั้นให้เกิด <laughs> สาธุ
สนุกกว่าที่คิดนะครับ เพราะตอนแรกอะเรายังจินตนาการภาพไม่ออกว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่พอถ่ายไปภาพมันยิ่งชัดขึ้น แล้วแต่ละซีนเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วพล็อตเรื่องที่พี่เอคิดมาเนี่ยคือสนุกจริงๆครับ สนุกจริงๆเป็น character ใช่ไหมครับของคุณเขา คุณเขาเนี่ยก็ เป็นคนที่ ตอนแรกเลยเนี่ยเป็นคนที่ รู้สึกว่าคุณเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็มีความเป็นผู้นำครับ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆมากๆก็ความจริงก็ก็ยากนะครับ เพราะว่า มันก็เราก็ต้องทำการบ้านเยอะ เพราะว่ามันมีซีนที่จะย้อนกลับไปเป็นพีเรียดด้วยคุณเขาเป็นเมาใช่เป็นผู้ก่อตั้ง Mountain Rescue ครับ ก็เป็นผู้เขาเรียกว่าผู้พิทักษ์ป่าเหรอ ผู้ปกป้องป่า
ผู้ปกป้องป่าเป็นหน่วยองค์กรหนึ่งอย่างเนี้ย
ใช่ครับ
ก็ศิวัตรในเรื่องเนี่ยปัจจุบันเนาะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นและกล้าหาญพอสมควร มากกว่าตัวองศาเองด้วยครับ ซึ่งนี่เป็นความยากเพราะเราต้องตีความ character นี้ที่มันมีความกล้าหาญมากกว่าตัวเองเนี่ยจะเล่นยังไงให้มันดูเป็นคนที่กล้าหาญจริง ๆ ใช่ เพราะว่าการที่เขาตัดสินใจมาตามหาเมืองเมืองหนึ่งด้วยตัวเขาเองได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าเขาต้องเป็นคนที่ ใจมุ่งมั่นแค่ไหน ใช่แล้วก็ระหว่างทางมันก็จะเจออุปสรรคอะไรบางอย่างมากมาย ก็อยากให้ทุกคนติดตามอ่าใช่เจอเขาก่อนระหว่างทาง
คือที่พีคเลยคือเขามาตามหาเมือง แต่เราอ่ะเป็นผู้พิทักษ์ป่า ซึ่งเราต้องปกป้องอยู่แล้ว ไม่ให้คนมา เข้ามาในป่าอยู่แล้ว ต้องต้องติดตาม
หรือเปล่าใช่ต้องรอดู
แรกๆอาจจะโอ้โห มีดุเดือดแน่นอนครับ
inner ของกันและกัน
เข้มข้นแน่นอนครับ
รอดูรอดูพี่
เข้ม
รอดูรอดู
หุ
ข้นแน่นอนครับ
พี่เอเผลอ
รอดู
เข้มข้น
บอก
น่าจะมีเยอะกว่าที่พี่เอบอกด้วยนะครับ คือแรกๆอะต้องเริ่มต้นว่าเรามาเจอหน้ากันเนี่ยคือมีเรื่องเลยแล้วก็ทำให้
อ่ะ
ทำให้รู้สึกว่าแบบไม่ถูกชะตาเลยคนนี้ ก็คือเริ่มต้นด้วยการเกลียดก่อนนั่นแหละ แต่ว่ามันจะพัฒนาไปเรื่อยเพราะว่าจริง
หรือเปล่า
ๆ แล้ว พอได้อยู่ด้วยกันเยอะขึ้นเราก็มีความเข้าใจเขามาก
ก็มีเรื่องให้ลุ้นแน่นอนครับผมเยอะมากด้วยครับผมในเส้น
โอ้โห ใช่
อุปสรรคเยอะไหมคะอุปสรรคเยอะไหมคะ
เรื่องของเรา เยอะมากพอสมควรครับเพราะว่ามันหลายปัจจัยมากเนาะมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักของเราเนาะมันมีอีกหลายอย่างที่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ได้ไม่ได้หรืออีกรู้สึกใช่ ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นระหว่างเรื่องนี่แหละไล่ระดับไป
ย้อนอดีตนะครับ
อ๋อชุดพีเรียดใช่ไหมครับ
เออ
ก็เป็นอุปสรรคไหมเอาเป็นว่าแค่มันอาจจะไม่ใช่ชุดที่เราคุ้นชินกับการใช้ชีวิตมากกว่า แต่ว่า ก็พยายามนะครับพยายามที่จะ control ให้มันใช้ชีวิตง่ายๆให้เหมือนเดินปกติด้วยชุดนั้น เพราะว่ามันก็คือการที่เราได้ย้อนไปใช้ชีวิตในยุคนั้นจริง ๆ ใช่
ก็เป็นตัวแปรสำคัญเนาะทำให้เขาทะเลาะกัน ต้องบอกได้แค่ว่าเราเองก็รัก
สู้ได้ไม่ได้ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ
ก็คือด้วยความที่ตัวเราเองก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่ขุนเนาะ ก็มีเรื่องในบ้านอยู่แล้วในเรื่องในครอบครัวอยู่แล้วดันมาเจอเรื่องความรักอีกต้องรอดูนะครับดูกันครับ
ต้องย้ำ
ครับของผมก็จะเป็นรับบทเป็นเอิร์ธนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ อ่าชอบประวัติศาสตร์ครับ เป็นเด็กนักศึกษาจบใหม่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ความตื่นเต้นของบทบาทนี้ครับ ก็คือเราจะไม่รู้เลยครับว่า ผมเนี่ยจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีครับ
ส่วนเอ่อ
เลโอ
ผมครับเลโอครับผมชื่อเลโอนะครับแล้วผมเล่นตัวละครชื่อดีนครับ แล้วส่วนตัวดีนเนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนกับเอ่อที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคนต่างๆในชีวิตนะครับแล้วตัวแปรที่ชอบสร้างดราม่าให้คนอื่นครับใครมีดราม่าผมจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยครับครับผมรู้สึกก็น่าจะเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องยากสำหรับผมเพราะว่าในส่วนตัวในชีวิตผมเป็นคนชิวๆครับผมไม่ค่อยสนใจ แล้วผมก็ก็ตัวละครนี้มันแตกต่างจากผมมากพอสมควรทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับคนรอบข้างที่สามารถไปคอยติดตามดูได้ ส่วนตัวภาษาสำหรับผมก็อาจจะยากในแบบบางครั้งจะคิดคำไม่ทันอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติผมอยากพูดอะไรผมอาจจะคิดไม่ทัน แต่ว่าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นผมก็อ่านภาษาไทยได้ปกติครับ
ผมชื่อแพทครับ รับตัวแสดงเป็นก่อการครับ
รับบทพอดีพี่แพทจะไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไหร่พี่แพทเป็นนายแบบอยู่ที่ลอนดอน
รับบท ครับภาษาของผมไม่ค่อยแข็งแรงก็ แต่แต่ก็มาเรียนรู้ภาษาได้เยอะครับที่นี่ผมมันจะเป็นเหมือนกับคนที่บ้าพลัง แล้วมันเหมาะสำหรับคนที่เหมือนกับเป็นเด็กไทยแท้ไปเรียนข้างนอก แต่เขารักป่ามากเขาก็เลยกลับมาใช้เวลาที่ประเทศไทยว่าเหมาะกับ character ของตัวเองที่ชอบ เอ่อออกกำลังกายชอบ nature แล้วก็รักรักครอบครัวที่จะเสียสละให้กับคน
ให้สุด
รู้สึกปลอดภัยอะ
อ่ะ
สวัสดีครับผมติครับ รับบทเป็นปั้นครับ
อ่ะ
character ของผมจะเป็นอ่า รุ่นน้องเป็นเด็กสุดในกลุ่ กู้ภัย rescue เนี่ยครับแล้วก็จะเป็นสายฮาสายตลก แล้วก็จะเป็นคนรับจบตัวโดนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ตัวโดนเหรอเราอ่ะ
ตัวโดน
ตัวโดน
กันครับ ไม่รู้ว่าสนิทมากเท่าไหร่ แต่มันก็ถือว่าสนิทตีกันเพราะว่าเขาติงตองนะครับ
ผมติงตองครับเลยได้ตีกันเนี่ยครับ
สนิทครับสนิทส
สนิทมาก
เหมือนกับมัน matching กันครับ เพราะว่าภาษาผมไม่ค่อยแข็งแรง แล้วพี่ปั้นก็จะมาช่วยผมหน่อย แล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับไม่รู้อะสัม
ชื่อมินนานะคะ รับบทเป็นลูกหวายค่ะ มินนาเป็นนางสาวเชียงใหม่ค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นลูกหวายซึ่งเป็นสาวเท่ค่ะ ก็จะแข็งแรงต่อสู้เก่ง แล้วก็เป็นคนแมนแมนลุยๆ อยู่ในแก๊งเพื่อนผู้ชาย ต้องบูเยอะเหมือนกันค่ะ ปกติไม่ค่อยสนิทกับร่างกายเท่าก็ถือว่าถ้าไม่ได้รับบทนี้ก็คงแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเลยพอได้รับบทนี้ก็คือพาตัวเองไปออกกำลังกายไปเรียนต่อยมวย ก็รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นเยอะแล้วก็สนุกมากค่ะ เป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเห็นตัวเองในด้าน เป็นรับบทเป็นหมอในในทีมด้วย
ติตาชยานินะคะรับบทเป็นไมค์ค่ะ ก็จะเป็น คนคอยจัดการสิ่งต่างๆในทีม Rescue ค่ะ เกี่ยวกับ ไอ ที ทุกๆ อย่างให้กับ Rescue คอยจัดการปัญหา
แน่นอนค่ะ มาสร้างความแตกร้าวให้กับความรักในหลาย ๆ คนเนี่ยเนี้ยเกิดขึ้นเนี่ยเนี้ยเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ได้รับบท ใน จี แอล ค่ะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนทำงานไปด้วย แล้วก็แบบใจเต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ พี่เอก็ต้องขอบคุณอู๋กับองศาแล้วก็ทุกคนนะคะ นักแสดงที่แบบว่าเปิดใจรับบทบาทในละครของซีรีส์พี่เอเดียซึ่งพี่เอก็รู้ว่ามันเป็นอะไรที่ยากมาก แล้วก็เหนื่อยมากกับสถานการณ์ เอ่อวงการตอนนี้ แต่เราก็สู้แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานดีๆ ของเราที่เราตั้งใจอย่างเนี้ยเดือนตุลานี้ได้เจอแน่นอนค่ะนะคะ ทุกคนเตรียมมาได้เลยกับพี่อู๋ค่ะ
ตุลา
ตุลาคมนี้แน่นอนค่ะ ช่อง สาม นะคะ และหลายแพลตฟอร์มอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวพี่จะแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ
พวกมึงกักขังกูมาตั้งพันปี ถึงเวลาที่พวกมึงจะต้องชดใช้ กับสิ่งที่พวกมึงทำกับกู